ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นางสาวผกาวดี สุขสิริสวัสดิกุล ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปี พ.ศ. 2567 และร่วมเดินขบวนอัญเชิญผ้ากฐินพระราชทาน ณ อุโบสถวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร จังหวัดนนทบุรี ต่อมาในวันที่ 5 พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมกับนายนิติพงษ์ ธนพัฒน์ศักดิกุล ผอ.สกร.ระดับอำเภอแม่สะเรียง และนางเอมอัชนาชุมพล นักวิชาการศึกษา ร่วมการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดงานประชุมวิชาการกพด.ประจำปี 2567 ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนายธนกร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในการประชุม 6 พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ครั้งที่ 8 โดยมีนายธนกร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานการประชุมติดตาม ผ่านระบบซูม ในระหว่างวันที่ 7-8 พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมกับนางสาวสุภาพร ชมภูใส ครูอาสา ร่วมโครงการการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปี 2567 โดยมีนายชูชีพ พงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิด ณ ศาลาประชาคมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในระหว่างวันที่ 12-13 พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมงานประชุมวิชาการกพด.ประจำปี 2567 โดยปีนี้จัดขึ้นในหัวข้อ 44 ปี พระเมตตา พัฒนาการศึกษารักษาวัฒนธรรมและภูมิปัญญา รากฐานความมั่นคงของชาติ ณ มหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุงเทพมหานคร ในระหว่างวันที่ 12 และ 14 พฤศจิกายน ผู้อำนวยการ สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน มอบหมายให้ นางสาวสุภาพร ชมภูใส ครูอาสา ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพครู ด้านทักษะการเขียน เพื่อสร้างสื่อการเรียนรู้สำหรับครูในยุคดิจิทัล และด้านการประเมินตามสภาพจริงด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล โดยมีหลักสูตรสอนการใช้ ChatGPT Claude AI Gemini รวมถึงโปรแกรมที่ใช้ร่วมกัน เช่น Google Sheet Google Doc โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนให้กับครู ณ ห้องประชุมปลายดอย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในระหว่างวันที่ 19-20 พฤศจิกายน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการส่งเสริมประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ของบุคลากรในสังกัดสกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิด และมีนางสาวนิตยา ศรีสะเกษ นักทรัพยากรบุคคล เป็นผู้กล่าวรายงาน และได้รับเกียรติจากวิทยากร 7 ท่าน โดยมีวัตถุประสงค์โครงการเพื่อพัฒนาบุคลากรที่สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้มีวิสัยทัศน์ที่ดีต่อการปฏิบัติงาน ระเบียบการใช้จ่ายในการปฏิบัติงาน และสิทธิประกันสังคมที่พึงควรจะได้รับ ณ ห้องประชุมปลายดอย สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในวันที่ 21 และ 22 พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน และนายภูนทรัพย์กวางทู นักวิชาการตรวจสอบภายใน พร้อมคณะบุคลากร สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน นิเทศติดตามการบริหารความเสี่ยง การควบคุมภายใน ในการดำเนินงานของสกร.ระดับอำเภอขุนยวม และสกร.ระดับอำเภอแม่ลาน้อย ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ สกร.ระดับอำเภอขุนยวม และสกร.ระดับอำเภอแม่ลาน้อย 25 พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมกับนางสาวชนาพร จิตตวิทยาพันธ์ เจ้าพนักงานพัสดุ และนางดวงมณี นิยมวัชระ นักวิชาการพัสดุ นิเทศติดตามการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง งบลงทุน ประจำปีงบประมาณ 2567 ของสกร.ระดับอำเภอขุนยวม ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอขุนยวม ในระหว่างวันที่ 25-27 พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานปิดและมอบเกียรติบัตรในโครงการพัฒนาบุคลากรเพิ่มทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้ไปสู่การปฏิบัติงานของสกร.ระดับอำเภอปางมะผ้า โดยมีนายสุรินทร์ คงเสถียรภาพ ผอ.สกร.ระดับอำเภอปาย รักษาการ ผอ.สกร.ระดับอำเภอปางมะผ้า เป็นประธานเปิดและเป็นวิทยากร โดยในโครงการได้มีวิทยากรจากสกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้ความรู้ ณ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าถ้ำลอด อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน 26 พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประชุมคณะร่างขอบเขตงาน และคณะการกำหนดราคากลาง การดำเนินการจัดจ้างปรับปรุงอาคารเรียนหลังเก่าโรงเรียนบ้านไม้เพื่อตั้งศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลแม่ขะตวน พร้อมด้วยผอ.สกร.ระดับอำเภอแม่เสรียง เข้าร่วมประชุมพิจารณาในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอสบเมย 27 พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษาครั้งที่ 6 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน 28 พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมประชุมคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดแม่ฮ่องสอน ครั้งที่ 1 ณ ห้องประชุมสำนักงานสกสค.จังหวัดแม่ฮ่องสอน และในวันเดียวกัน เข้าร่วมประชุมผู้บริหารหน่วยงานทางการศึกษากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 1 และจังหวัดเชียงราย ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ เพื่อติดตามการขับเคลื่อนนโยบาย การศึกษาและข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา รวมถึงดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของสถานศึกษา ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในภาพรวมของจังหวัด ณ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอนในรูปแบบออนไลน์ 29 พฤศจิกายน ผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดโครงการแนะแนว เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ของสกร.ระดับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน และกล่าวต้อนรับนักศึกษา รวมถึงได้มอบขวัญกำลังใจ ให้กับนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการแนะแนว ณ ห้องประชุมปลายดอย สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน และในวันเดียวกัน ผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมกับนางนุชนาถ ชัยกันทา ครูชำนาญการ รักษาการ ผอ.สกร.ระดับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน และบุคลากร สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมการประชุมขออนุญาตใช้พื้นที่ป่า กรณีผ่อนผันตามมติคณะรัฐมนตรี ณ ห้องประชุมศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต ประจำตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน